ขอให้ลมหนาวพัดพาเรื่องราวดีๆเข้ามา สิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นดีเสมอ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ชีวิตเริ่มใหม่ได้เสมอนะ คุณโยม ขนาดก้อนหินยังมีค่าในตัวมัน ถ้ามันอยู่ถูกที่ ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน ไม่มีใครไร้ค่า หรือว่าควรโดนคนอื่นลดคุณค่า เราต่างเป็นตัวเราเองในแบบที่เราอยากจะเป็น ถึงจะล้มเหลวบ้าง ท้อบ้าง ผิดหวังบ้าง แต่ไม่ว่าเราจะเป็นแบบไหน เราก็คือเราในแบบที่เราเป็น อย่าพยายามเป็นใครที่ไม่ใช่ตัวเอง เพราะความสุขที่แท้จริง คือการได้เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่พัฒนาตัวเองไปทีละนิด ไม่ต้องเหมือนใคร แค่เป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน เพราะทุกคนมีเวลาเป็นของตัวเอง ในการเติบโตและก็เรียนรู้ จงภูมิใจในตัวตนของเรา และค่อยๆเติบโตในแบบของเราเอง นี่แหละคือความงดงามของการเป็นตัวเอง ชีวิตนั้นมีสมหวังบ้าง ผิดหวังบ้าง นั่นแหละคุณโยม เป็นธรรมดาของชีวิต จะไปอะไรมากมาย แล้วอย่าไปคิดว่าจะสมหวังเสมอ ไม่ยึดติดอะไรอะไรกับมัน ก็แค่วันวันหนึ่งที่มันผ่านพ้นไป แต่หากไปคาดหวังกับมัน ก็จะทุกข์อยู่แบบนี้ร่ำไปไม่จบไม่สิ้น อย่าลืมว่าธรรมชาติมันกำลังสอนเราว่า สิ่งใดที่มันอยู่เหนือการควบคุมของเรา สิ่งนั้นสอนให้เรารู้ว่า เราต้องรู้จักการปล่อยวาง เรายังโชคดีแค่ไหนที่ยังมีที่ซุกหัวนอน แม้จะเป็นห้องธรรมดาธรรมดาก็ตาม ยังมีอาหารกิน แม้จะเป็นมาม่าก็ตามคุณโยม ยังมีหนี้สินคอยห่วงใยเราทุกๆเดือนเสมอ วางมันบ้างคุณโยม ความคาดหวัง เอาเวลาไปพักผ่อนบ้างนะ พักกายและพักใจเราด้วย แล้วค่อยลุกสู้ใหม่ มันอาจจะดีกว่าเดิม จำเอาไว้เสมอ ชีวิตมันคือการต่อสู้ แต่ก็ต้องรู้จักพัก ถ้าชีวิตมีทุกอย่าง แล้วจะมีอะไรน่าตื่นเต้นล่ะ จงเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เลือกบ้าง นานแค่ไหนแล้วคุณโยม ที่ไม่เคยใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการจริงๆ อยากไปปฏิบัติธรรม ก็แค่ลองนุ่งขาวห่มขาวเข้าวัดคุณโยม อยากช่วยเหลือสังคม ก็แค่ยื่นมือเข้าไปช่วย อยากบอกรักคนที่เรารัก ก็จงรีบบอก อยากขอโทษขออภัยใคร ก็รีบทำคุณโยม จะไปสนใจอะไรนักหนา กับเสียงวิพากษ์วิจารณ์และคำนินทา ทำไปเถอะคุณโยม ถ้าเป็นความสุข และก็ไม่เบียดเบียนใคร เราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำทุกอย่างให้คนทั้งโลกชื่นชม มีคนรักย่อมมีคนเกลียด และจะคิดอะไรมากมาย อยากเข้มแข็งและก็มีความสุข ต้องเลิกพยายามทำให้ทุกคนรู้สึกดี ในขณะที่ตัวเองรู้สึกแย่นะ อย่าฝืน เลิกสนใจ และก็ไม่จำเป็นจะต้องแคร์ ถ้าปลดล็อกตัวเองจากขี้ปากของคนได้ ชีวิตของเราจะง่ายขึ้น และสบายใจโคตรๆคุณโยม ไม่ต้องไปเร่งชีวิตหรอก ทุกอย่างมันมีเวลาเหมาะสมของมัน พยายามให้ตายถ้ามันยังไม่ถึงเวลาก็ยังไม่ได้อยู่ดี บางทีไม่ได้พยายาม แต่พอถึงเวลาอะไรมันก็จะมาเองนะ ช้าหน่อยไม่เป็นไร เรามีจังหวะชีวิตของตัวเองเสมอ อดทนสู้คุณโยม ทำวันนี้ให้ดีที่สุด และพรุ่งนี้จะดีเอง เจริญพร